ต่อไปนะคะเราก็มาแรงเงานะคะ แรงเงาให้ชัด เลยนะคะ ช่วงไหนนะคะ ก็ เราเราจะแรงเงา นะคะ วาดไปนะคะ อันนี้เราก็ผลักน้ำหนักคางขึ้นมาแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะมี รอยนิดนึงนะคะ ให้เราเกลี่ยตรงนี้นะคะ เพื่อให้ ปากนูนขึ้นมานะคะ มันก็จะมี เส้น รอยคิ้วนะคะ เราสามารถใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยไปได้เลยนะคะ แสงเงานะคะ แสงเงา รู้สึกว่าจะช่วยได้เยอะนะคะ paper stump นะคะ ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ เวลาเราวาดภาพคนเหมือนอะเกลี่ยแสงเงาได้ เพราะว่าจับถนัดมือด้วยไงคะ ปูปูชอบมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็ ครูปูจะวาดผมนะคะ ผมก็วาดเป็นเส้นไปเลยนะคะ ไอ้ช่วงไหนที่เป็นสีดำเข้มนะคะ ก็ให้เรา ระบายให้เข้มไปนะคะ แล้วก็ใช้ paper stump เกลี่ยนะคะ เวลาเราจะผลักน้ำหนักนะคะ คอ ส่วนคอ ส่วนคาง ส่วนผมเนี่ย ระบายเข้มไปเลยนะคะ ช่วงที่ เข้มสีดำนะคะ ช่วงสีดำ น้ำหนักสีดำนะคะ ให้เราระบายไว้นะคะ ให้ระบายแล้วก็ค่อยเกลี่ยก็ได้นะคะ จริงๆต้องระบายไปตามทิศทางของเส้นผมนะคะ ใช้ paper stump เกลี่ยนะคะ ถ้า ตรงนี้ไม่คมให้เราใช้ยางลบ ปาดออกนะคะ ปาดออก ช่วงร่องแก้มนะคะ ช่วงร่องแก้มก็ ให้ลึกมาหน่อยค่ะ ผลักน้ำหนัก ช่วงผมนะคะ เส้นผม ช่วงเส้นผมให้เราตวัดเส้นนะคะ กลับไปกลับมานะคะ เพื่อให้ เอ่อ เป็นช่องว่างของผมนะคะ ให้ผมแบบ เอ่อ มีแสงตก ตกกระทบนะคะ ให้เรา จับดินสอแบบ แบบนี้เลยนะคะ จะได้ถนัดนะคะ เนี่ยค่ะ เส้นผมนะคะ ช่วงไหนเข้มเราระบายนะคะ มันจะช่วยผลักน้ำหนักนะคะ ให้มีความลึกและก็มีความตื้นขึ้นมา แล้วก็มีความลึกนะคะ ลึกลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ผมแสกกลางนะคะ ทิศทางของผมก็จะขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ เราดูทิศทางของผมนะคะ นี่เป็นสไตล์แบบสเก็ตนะคะ ครูปูวาดแบบสเก็ตด้วยดินสอสี บี นะคะ แบบว่าวาดแบบเร็วๆนะคะ ก็ไม่ได้พิถีพิถันในการใช้แสงเงาอย่างละเอียดนะคะ ให้เราเห็นแค่ขาวเทาดำนะคะ ที่ครูปูบอกนะคะ เราก็สามารถวาดรูปได้มีมิตินะคะ ลึก เนี่ยค่ะ เราวาดง่ายๆ แต่เราต้องฝึกเส้นนะคะ เราต้องฝึกเส้นเยอะๆนะคะ พอข้อมือเราแข็งเนี่ย เราก็จะวาดรูปได้สวยมากๆเลย คือเราสามารถบังคับหนักเบาในเส้นได้แล้วเนี่ย รูปก็จะออกมาสวยนะคะ อันนี้เป็นสไตล์ที่ครูปูชอบวาดบ่อยๆนะคะ เราก็มาเน้นส่วนไหนเข้มนะคะ กดลงไปนะคะ มันก็จะทำให้เพิ่มความ อืม นี่นะคะ ดินสอจะหักบ่อย เพราะว่า เอาละค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแบบง่ายๆ ง่ายๆ นะคะ แบบง่ายๆ จำกันไปวาดได้เลยนะคะ วันนี้ครูปูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ในการสาธิตวิธีการวาดรูปแบบง่ายๆนะคะ สไตล์ครูปูนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์ให้ครูปูด้วยนะคะ หรือว่ากดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนให้มีคลิปดีๆ มานำเสนอก็จะได้มารับชมรับฟังกันอีกนะคะ ครูปูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ ในการอยากลุกขึ้นมาวาดรูปดูบ้างนะคะ ใครที่ชอบวาดรูปอยู่แล้ว ช่องนี้ตอบโจทย์นะคะ อยากวาดรูปเก่งช่องนี้ตอบโจทย์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ